สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเมทริกซ์กันนะคะ เมทริกซ์คืออะไร เมทริกซ์หมายถึงชุดของตัวเลขนะคะที่เขียนเรียงเป็นแถวเป็นหลักนะคะยกตัวอย่างเช่น นะคะเมทริกซ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ในเมทริกซ์นี้นะคะตัวเลขมีอยู่ทั้งหมดหกตัวก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นำมาเขียนเรียงเป็นแถวใช่ไหมคะตำแหน่งนี้ก็คือแถวที่หนึ่งนะคะอันนี้ก็คือแถวที่สอง นะคะอันนี้ก็คือหลักที่หนึ่ง ก็เป็นหลักที่สอง อันนี้ก็เป็นหลักที่สาม นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติ เรามีเมทริกซ์อีกเมทริกซ์หนึ่ง นะคะ เป็น หนึ่ง ลบ หนึ่ง สอง สอง ห้า ศูนย์ ลบ สอง สี่ หก จะเห็นว่าเมทริกซ์ที่สองตัวนี้มีจำนวนแถวที่เพิ่มขึ้นมาจากเมทริกซ์แรกอีกหนึ่งแถว ทำให้อะไรคะ ทำให้มันมีตัวเลขเพิ่มขึ้นด้วยเห็นไหมคะ จากเดิมมีตัวเลขอยู่ตรงนี้หกตัว ตรงนี้มีตัวเลขทั้งหมดอยู่เก้าตัว นะคะ ตัวเลขแต่ละตัวที่อยู่ในเมทริกซ์เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นสมาชิกของเมทริกซ์นั้นๆนะคะ เช่นอันนี้ก็จะมีสมาชิกหกตัว ตรงนี้ก็จะมีสมาชิก เก้าตัว นะคะ ทีนี้เมทริกซ์แรกกับเมทริกซ์ที่สองเนี่ยมีจำนวนแถวกับจำนวนหลักที่แตกต่างกัน วิธีการจะบอกว่าเมทริกซ์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เราก็จะบอกว่าเมทริกซ์นั้นเนี่ยมี ขนาดเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ โดยขนาดของเมทริกซ์เนี่ยจะบอกเป็นจำนวนแถวกับจำนวนหลักของเมทริกซ์นั้นนะคะ อย่างเช่นเมทริกซ์แรกเนี่ยเป็นเมทริกซ์ที่มี จำนวนแถวสองแถวจำนวนหลักสามหลัก เมทริกซ์นี้ก็จะเป็นเมทริกซ์ขนาด สองคูณสาม นะคะ ส่วนเมทริกซ์ที่สอง มีจำนวนแถวสามแถว มีจำนวนหลักสามหลัก เมทริกซ์นี้ก็จะเรียกว่าเป็นเมทริกซ์ขนาด สามคูณสาม นะคะ ทีนี้เวลาเราจะพูดถึงสมาชิกของเมทริกซ์ทั้งสองเมทริกซ์ เพื่อให้ง่ายต่อการพูด เราก็จะกำหนดเป็น ชื่อเรียกให้นะคะ ซึ่งเวลากำหนดชื่อเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษธรรมดาเนี่ยค่ะ อย่างเช่นเมทริกซ์ A ให้แทนเมทริกซ์แรกนะคะ เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสาม เมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ตัวที่สอง เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสาม นะคะ ทีนี้เวลาเราจะพูดถึงสมาชิกที่อยู่ในเมทริกซ์นั้นๆ วิธีการพูดถึงอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าเราอยากจะพูดถึง สมาชิก ตัวนี้ก็คือเลขหกตัวนี้ นะคะ เลขหกตัวนี้เป็นสมาชิกของเมทริกซ์ A อยู่ในแถวที่สอง แล้วก็หลักที่สามของเมทริกซ์ A แบบนี้นะคะ เราจะเขียนแทนเจ้าเลขหกตัวนี้ด้วยสัญลักษณ์ A สอง สาม นะคะ โดยที่สองตัวนี้จะหมายถึง แถว ส่วนสามตัวนี้จะหมายถึงหลัก นะคะ ส่วน A ตัวนี้ก็หมายถึงเจ้าเมทริกซ์ A ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการพูดถึงเมทริกซ์ B ก็คล้ายๆกันค่ะ ถ้าเราต้องการพูดถึงเมทริกซ์ B อย่างเช่นเราต้องการพูดถึงเลข สี่ ตัวนี้ สี่ ตัวนี้อยู่ในเมทริกซ์ B ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งแถวที่สามหลักที่สอง เราก็จะเขียนแทนเจ้าสี่ตัวนี้ด้วย B สาม สอง แบบนี้นะคะ ที่เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าโจทย์บอกว่าให้หาเมทริกซ์ A ซึ่งมีสมาชิก เอ ไอ เจ เท่ากับ I บวกกับ J โดยที่ I เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง สอง กับ J มีค่าเป็นหนึ่งกับสอง ทีนี้เราจะเขียนเมทริกซ์เราก็ต้องรู้ขนาดของมันก่อนถูกไหมคะ เพราะเมทริกซ์มันเป็นชุดของตัวเลขที่เขียนเรียงเป็นแถวเป็นหลักถูกไหมคะ เพราะเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันมีกี่แถวมันมีกี่หลัก แล้ววิธีการดูเราก็สังเกตจากเงื่อนไขที่เขาให้ตัวนี้ค่ะว่า เอ ไอ เจ เอ ไอ เจ เท่ากับ I บวก J เอ ไอ เจ สัญลักษณ์ตัวนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าอัน A ตัวนี้เป็นแทนสมาชิกของเมทริกซ์ A ใช่ไหมคะ ส่วน I ตัวนี้แทนแถว J ตัวนี้แทนหลัก นี่เป็นแถวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหลัก เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้นะ เมทริกซ์ A เนี่ย มีแถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง แล้วก็มีหลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง หมายความว่าเมทริกซ์ A เนี่ย ก็จะมีขนาด สองคูณสอง นะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆ ก็คือ A สองคูณสอง แบบนี้ก็ได้นะคะ นี้เมื่อ A เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง เราก็เตรียมที่ไว้ก่อนว่าอะละหน้าตาของเมทริกซ์ A ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้แต่ละตำแหน่งเนี่ยสมาชิกคืออะไรนะคะ ตำแหน่งแรกตรงนี้ก็คือสมาชิกแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งของเมทริกซ์ A ก็คืออะไรคะ ก็คือ เอ หนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหมคะ ตำแหน่งนี้ก็คือ เอ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ แถวที่หนึ่งหลักที่สอง ตำแหน่งนี้ก็คือ เอ สอง หนึ่ง ตำแหน่งนี้ก็คือ เอ สอง สอง ทีนี้เราก็จะต้องคำนวณค่ะว่าไอ้ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง เอ สอง หนึ่ง เอ สอง สอง เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วจะคำนวณจากไหน ก็คำนวณจากเงื่อนไขที่เขาให้มานี่ไง เขาให้มาว่า เอ ไอ เจ มีค่าเท่ากับ I บวกกับ J เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ตามเงื่อนไขอันนี้ เห็นไหมคะ เอ ไอ เจ มีค่าเท่ากับ I บวก J เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น สอง เราก็จะได้สมาชิกตัวแรกนะคะ สมาชิกตัวแรกก็คือ สอง อ่ะ ตัวนี้ได้ก่อนเลย สอง ที่ตัวต่อไป ตำแหน่งนี้คืออะไรคะ ตำแหน่งนี้คือ เอ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สอง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มาจากเงื่อนไขนี้เหมือนเดิมค่ะ มาจากเงื่อนไขนี้เหมือนเดิม เอ หนึ่ง สอง ก็คือ หนึ่ง บวกกับ สอง หนึ่ง บวกกับ สอง ก็คือ สาม นะคะ ส่วนมาตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือ เอ สอง หนึ่ง เอ สอง หนึ่ง จากเงื่อนไขก็คือ สอง บวกกับ หนึ่ง สอง บวกกับ หนึ่ง ก็คือ สาม นะคะ ถัดมาตำแหน่งสุดท้ายก็คือ เอ สอง สอง เอ สอง สอง ก็คืออะไรคะ จากเงื่อนไขก็คือ สอง บวกกับ สอง สอง บวก สอง ก็มีค่าเป็น สี่ นะคะ เราก็จะสามารถหาเมทริกซ์ A ที่เขา ต้องการได้จากเงื่อนไข ตัวนี้ เอ ไอ เจ ตัวนี้นะคะ การที่เราจะหาตัวนี้ได้ เราต้องรู้อะไรมาก่อน เราต้องรู้ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้มันหมายถึงอะไร ใช่ไหมคะ เราถึงจะสามารถที่จะคำนวณหาเจ้าเมทริกซ์ตัวนี้ได้ นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เราไว้เจอกันใหม่ ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ